กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องสุขุสุคน สมองสุบอน ซีทุกฐานเนาะที่เคารพและหักแพง
วันนี้พี่น้อง
ปตาพา สิพาไปหาหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย แต่มาเอาอยู่น้องก่อน <laughs> มาเอากอของเจ้าของก่อน ที่ส่วนเพิ่นแหละลงใหญ่งัวแล้วก็ลงไปเบิ่งอยู่ห้อง อยู่ไอ้ นี่บ่ น้องเม็ดมาอนามัยขนอง เด้อพี่น้องลงมานำกันโอ้ปตาในใส่แขนสั้นไปตะยุงสิหามหมดเลย
ว่าเขาเหมือนว่าสิได้อ่อนหัว
<laughs> สิลงมาเอานะใช้จ้ามันสิพอแกง ในน้องนี่ ไปยักแล้วอะจ้ะ เอาพี่น้อง หาหน่อไม้ไหลนำกันยามเช้าพี่น้อง ตาก็จะหาหน่อไม้ไหลมาให้น้องนิด จัดการถาแม่ตาน่ะสิเมื่อซอยเวียกอยู่ทางนั้น บ้านในก่อน ซอยลูกซอยหลานก่อน อยู่เพื่อนดีอันเลื่อยเพิ่นเสียน่ะ เลยจากสิออกมา แล้วเวียกนะ วันนั้นให้น้องนิดแกล้งถา หากินไว้ให้ลูกก่อน อยากสิหาหยังพี่น้องเอ้ย มันนี่แจ้งแต่เช้าเลยแดดน่ะ แดดแจ้งแต่เช้าเลย ไปเด้อพี่น้องไปนำกันไปเบิ่งอยู่สวนหาอีกพวก หางของพ่อนั่น พอของแม่ตาแม่ของแม่ตา แม่ตามาปลูกไว้สามปีละก่อน ก็บักไง เห็นแม่ตาว่าเห็นอยู่เมื่อวานหลายหน่ออยู่ ได้ส่วนพระตาลงมา มาหา พอได้แกงพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ทำบ่ยากซื้อยาก ซอยซื้อก็โอ้งบประมาณเงิน หายากคือคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย ออกมาก็ซับตัวตัวเอานะ เด้หน่อว่าไง หน่อตาเพิ่นเห็นเมื่อวาน
ข้าวพี่ซ้ำ โอ้ โอ้ไม่ออกเลย
นี่ตัวต่อไปเออ
ที่ออกแน่
ตากิ้งงอรอทั่วให้ปตาเขา ได้หลายหน่อเติบได้พี่น้อยนี่ ปตามาปลูกไว้ได้สามปีแล้วหามาแต่หวยมาปลูกมาปลูกอะสามกอบ่ได้มันติดกอเดียว
สามปีสี่ห้าปี
นี่พี่น้อง โอ้ยกอเดียวก็อยากพอแกงเลยเด้อนี่นะ หลายเติบ
มันออกลายแห้งพ่อผมเลย
อืม
นี่ไง ฮะ
รู้สึกว่างามขึ้นเลยได้พี่น้อง นี่ รู้สึกว่างามแล้ว งามเลยขึ้น เจ้าหน่อยก็ได้หนึ่งใบไข่ได้นี่พี่น้องจ๋า ดินก็งามสมควรอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ออกแล้วออกแล้ว คือสิบ่ได้สามดอกพี่น้อง ให้ตาเบิ่ง กะว่าหรือจังใด เออนี่ ห้ามเลยใจขนาดนะ เออ ขั้นสามก็สิบ่หลายนะขอขั้นเอามาสามกะ งามแล้วขึ้นเลย แน่นะเนาะ มันตาบ่ได้บอกเอาเดินเนี่ย หดเถื่อเดียว ฝนลงมาหดให้ ฝนลงมาทื่นใส่ให้ งามคักปันยังเลย กำลังงามแล้ว แตงเฮา ปีนี้สิซ้ำได้แหละพี่น้องจ๋าผลผลิตเฮาก็ดี แต่ว่าหลายกว่าปีที่แล้ว แต่ลงทุนปลูก ปลูกก็หลายกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยแม่ตาปลูกบ่ได้หลายปานนี้เพราะว่า แม่ตาบ่มีที่เนาะ ปีแล้วเนี่ยแถวนี้แม่ตาปลูกมันเลยพี่น้อง แต่ปีนี้แม่ตาบ่ได้ปลูกมันทางนี้ เลยมาลงทุนปลูกเบิ่งหมักแตง ว่ามันสิได้สำใดพี่น้อง ถ้ารุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารุ่นถ้าส้ม สิเป็นหมากหรือบ่ เพราะอาชีพนี่แม่ตาปลูกมาได้หลายปีแล้วพี่น้อง มีปีหนึ่งแม่ตาบ่ได้ปลูก อ่าปีส่งหน่อยอันปีได้ส่งหน่อย ปีส่งหน่อยเกิดแม่ตายากเลยบ่ได้ปลูกปีต่อมาก็ปลูกมาคือเก่า แม่ตาปลูกมาโอ้ได้ ตั้งแต่ผู้แหละบ่ตายังน้อย เขาเศร้าปีละ เศร้ากว่าปีละ หากบ่เห็นรวยเนาะบ่รวยพี่น้องแต่ก็พอได้ใส่ในครอบครัว เรื่องปลูกเฮาปลูกบ่หลายถ้าถ้าปลูกหลายนะเนาะเป็น อันเศร้าเกษตรเพิ่นปลูกหลายๆนะ ก็สิอัน ปลูกเป็นสินค้าเลยแบบส่งเลยเฮาค่ะผัดบ่มีรถบ่มีรางเนาะบ่มีหอนแนวสิส่งสิยืนโอ้ยยาก ตัวเดียว ถ้าเฮามีรถทุนใดจักคันหนึ่งก็ แม่ตาสิลงทุนปลูกหลายๆพี่น้อง ส่งเลยหาเลาะส่งเลย แถวใดอยากได้เฮาก็แล่นเลาะส่งเลาะส่งเอาเลาะ ความคิดแม่ตานะอยากปลูก อยากปลูกเป็นสินค้าพี่น้อง แม่ว่า บ่ บ่เป็นข่อยไผนะเรื่องปลูก เป็นข่อยตัวเองเมื่อยแล้วก็พัก ได้แห้งแล้วก็สู้ต่อไปเนี่ยนะ ปลูกเป็นสินค้าปลูกหลายๆเขาเห็นอยู่ไทยก็จะปลูกหลายๆนะ เขาก็คิดอยู่พี่น้องอยากปลูกแต่ว่าเขาก็บ่มีรถบ่มีลาเนาะสิไป แก่ไปส่งไปขายนะ ยากมัน ตัวนี้แหละพี่น้องจ้ะ ถ้าเขามีแข็งมีค่าพาไปก็ ปลูกกับพ่อปลูก ปลูกหลายอยู่บ้านเฮาก็สั่งไปทำงานอยู่ไทยพี่น้อง ถ้าเฮาเก็บได้เนาะ เก็บโฮมได้ มันนะความพยายามไปได้คือว่าเอาไหนป่ะพี่น้องไปนำกันผู้พอตาไปล่ะ พอตาได้กำไรเลยพี่น้อง ฟุตบอลเดียวเห็นสองหน่อ
ไม่ใช่แน่นอน
เด้น่ะตะลุ่ม
เที่ยวนะ
เออเออ เยี่ยมนะ มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ท่านได้ขามผักนั่นนะน้ำใหม่ พอได้ หักอยู่ได้ นะได้หลายเติบสิพอแกงเลยเด้ ทางเหี่ยวทางยอด ยอดกับพอดีแกงสำ มันป่า มันป่าหน่อไม้ไล่ที่ได้ในขังนี่ก็มีได้ หน่อไม้ไล่เมื่อแกงเพนไปเนาะ เชียงน้ำต้นตาด ต้นไผ่น้ำล้น ป้าบ่อนมันเลย มาย่อยยามมื้อเช้าไปตาได้แท้นี่ ป้าบ่อนนะมันเนี่ย ดะมา น่ะมาท่ออย่าท่ออยากลงมาเนี่ย
นี่คือรถอยู่ไปแล้ว
ไปตาเขาเบิ่งก่อน มาเด้อมาเด้อหาหน่อไม้ไล่น้ำกันพี่น้องยามเช้าๆ ก็อยากพ่อแกล้งเลยเนี่ยกับพี่น้องจ้า หาตามหางหน้าแม่ตาในเด้อันนี้ก็ไผ่น้ำล้นที่อันอยู่ในอัน หางหน้าแม่ตาภาคเบื้องนั้นคือเป็นหน้าของแม่ตาเอง พระลานหินนะ ไผ่น้ำล้น น้ำต้นตาด กลับเลยเด้อพี่น้อง ขวามแล้ว มาขังเนี่ยน้ำไม้บ่ค่อยมีคือขัง ขังนั้นมีหลายพี่น้อง ก็หนึ่งสี่หาอันก็ได้ ขังนี้ก็พอแกงแล้ว มันมาท่อแถวหนาพาย น้ำมาไปหัวหน้าก็หักเลย จะไปปักไว้อยู่หลุม จะไปติดไว้อยู่หลุม น้ำแห้ง น้ำมาแห้งแต่ก็หัก ล้างแค้นก็ค่ายเลย พากันกลับเลยพี่น้อง มาใหม่ก็ได้เครื่องกระตาโห หล่นอีกแล้ว <laughs> หล่นและปลายมันแหย่กระตึง อายุหากินตามหัวตามห้อง ปลากระป้าตัวเตะตัวเตะอยู่หัว ตัวเตะตัวเตะ
พูดอีกมัน
ฮะ บ้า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 
มันบ่เลิกแล้วมันมัน
โอ้ยเจ้าอยู่ว่าหมักหิน
ด้าน
ขุดบ่ได้
ด้านท้องถิ่น
โอ้ย เห็ดหวานนั่นได้ยังอยู่ในหม้อ วิธีพ่อตาหลอด <laughs> หลอดหัว เมื่อไรเนาะตามทงน้าแม่บ่รู้ เมื่อนี่ก็บ่ไกลพี่น้องไอ้หาอยู่ไอ้กัน มันได้แต่น้ำไม้ไล่หาแต่น้ำไม้ไล่แกงมันจะแซ่บ อย่างน้องก็พอได้อยู่ดอกอยู่สวนก็ ไว้บัดหาบ่มีเวลาก็มาจุบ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 เอา อย่างน้องก็ได้ เด้อพี่น้องเมื่อนำกันเด้อเมื่อนำกันเด้อป้าสิลงตวงอยู่บ่พอ สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาแล้วพี่น้องจ้าพบพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำไม้ไล่เฮาก็ได้เครื่องกระตาพี่น้องเอ้ย ทั้งยอดทั้งแหนงพอแกงแล้ว
ลายกินบ่เบิด
เอา พ่อตาว่าเอาหลายกินบ่เบิด <laughs> ลาเลยเด้อผักเบิ่งผักส้มสองน้องพาโชคนะเด้อจ้า พอได้ค่าขนมของนางพี่น้องเอ้ย เด้น้ำไม้เฮากะ สบายดีสุขุสุขคนเด้อขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี